ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับมากับฟุ่มเฟือย Channel หนึ่งครั้งนะ วันนี้ผมมากับ OSUKA นะครับ นี่คือตัวที่คนถามผมมาก แต่ผมยังไม่เคยลองนะ ผมก็เลยตอบไม่ได้นะ นี่คือ OCID แปดสองสอง ยู นะครับ ขีด ดี หนึ่ง นะ U ก็คือตัวที่ปรับปรุงมาใหม่นะครับ ตัวนี้เขาบอกว่าไกกดคุมรอบได้เสถียรสุดนะครับ ห้าสิบ อาร์ พี เอ็ม นะ ช้ามากนะครับ ห้าสิบ อาร์ พี เอ็ม เนี่ยนะก็คือได้ตั้งแต่ช้ายันเร็วเลยนะครับ แรงบิดสูงสุดตัวนี้ สองร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร ตัวสั้นเพียง หนึ่งร้อยสี่ มิลลิเมตรนะครับเนี่ย แล้วก็ทนทานไร้กังวล มี tap mode เพิ่มเข้ามานะเขาจะเปลี่ยนนะโหมดหนึ่งเนี่ยนะครับเป็น tap mode ผมลองมาแล้วกับตัว แปดสองหนึ่ง นะใช้ได้นะ แล้วก็มีระบบ เอ ไอ นะครับ ปรับแรงได้นะ คิดมากไม่ต้องคิดมากกด เอ ไอ ปุ๊บปรับให้หมดเลยนะครับ เป็นมอเตอร์ brushless เนี่ยแล้วเขาบอกทนทานไร้กังวลนะครับ ด้วยมอเตอร์นวัตกรรมใหม่ล่าสุดนะครับ super motor นะครับนะครับมาดูสเปคของเขานะครับ จับดอกนะครับหนึ่งส่วนสี่นิ้วนะครับ เป็นมอเตอร์ไร้แปรงถ่านนะครับ สองร้อยสี่สิบ นิวตันเมตรนะครับ ความเร็วรอบสี่ระดับ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย สองพันแปดร้อยห้าสิบ สามพันห้าร้อยห้าสิบ แล้วก็อัตราการกระแทกนะครับ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ สองพันห้าร้อยแปดสิบ สามพันสามร้อยห้าสิบ แล้วก็ สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับเร็วมากนะ สี่พันเนี่ยขึ้น สี่พัน นี่เร็วแล้วจำนวนโหมดนะครับ เจาะไม้เหล็กบางเหล็กหนา กันน็อตตก เอ ไอ แล้วก็โหมด tap ความยาวตัวเครื่อง หนึ่งร้อยสี่ นะครับ น้ำหนักตัวเปล่านะครับ ศูนย์จุดเก้าสาม นะกิโลนะไม่ถึงโลนะครับ ถ้ารวมแบตเตอรี่อยู่ที่ หนึ่งจุดสาม กิโลนะ แบตที่ใช้ได้ก็คือตั้งแต่ สอง แอมป์ถึง สิบห้า แอมป์เลย อ่ะ แกะเลยแล้วกันนะครับแฟบนะตอนนี้นะครับไม่ว่าจะแบรนด์ไหนๆนะครับ กล่องที่แถมมากับเครื่องเนี่ยควรจะซ้อนได้แบบนี้แล้วนะครับ ไปแฟบนะมีคู่มือนะครับใบลงทะเบียนรับประกันนะครับนี่มีดอกแถมมาหลุดมาไม่รู้จักน่าจะอยู่ในคู่มือนะแล้วก็มีแท่นชาร์จตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า แอมป์แล้วก็แบตที่ให้มานะครับเป็นแบบ สอง แอมป์นะครับหนึ่งก้อนตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องให้มาพร้อมนะที่คล้องเข็มขัดแล้วนะครับเนี่ยใส่มาให้เลย ไม่รู้เป็นทุกตัวหรือเปล่านะอันนี้คือตัวที่ผมได้มารีวิวนะครับ ตัวเล็กมาก เล็กจริงนะเหมือนกระป๋องพวกน้ำมันเครื่องเล็กๆนะครับอ่ะนี่มาดูที่ตัวเครื่องนะครับ เบาสั้นแบบสั้นจริงๆนะครับสั้นเล็กมากข้างหลังเขียนว่า super motor นะครับเป็นมอเตอร์ตัวใหม่นะโลโก้นะครับเป็นปั๊มนูนนะครับแล้วก็ทำสีนะไม่ใช่ติ๊กเกอร์แล้วนะด้านหน้าเป็นโลหะนะครับทำสีแบบ glitter นะครับแข็งแรงแน่นอนนะแล้วก็ตัวจับดอกเป็นแบบนี้ที่เหลือนะครับเป็นเรียบๆเลยนะตัวนี้ดีไซน์มากไม่ได้มั้ง <laughs> เพราะตัวมันสั้นนะครับแต่ความเหลี่ยมก็ยังอยู่นะใช้ได้นะครับตัว grip พื้นผิวเป็นแบบนี้นะครับเป็นคล้ายๆตารางตารางหนึบดีนะครับครับข้างล่างโหมดเพียบเลยนะครับมีทั้ง เอ ไอ แล้วก็โหมดธรรมดาแล้วก็โหมด auto นะครับ อ่าไฟอยู่นี่ครับไฟ แอล อี ดี อยู่นี่นะครับเล็กๆแต่แรงนะสว่างนะนี่นี่โอ้แล้วเสียงเบาอ่ะ <coughs> ทีนี้มาดูที่โหมดต่างๆของเขานะครับ ผมจะเริ่มจากตัว เอ ไอ ก่อน เอ ไอ เนี่ยไฟจะเป็นอย่างเงี้ยฟ้าเขียวๆแบบนี้นะครับ ผมจะเรียกสีฟ้าแล้วกันนะกด เอ ไอ ครั้งหนึ่งก็เหมือนเป็นการยกเลิกนะครับ กลับไปโหมดเดิมประมาณนั้นนะครับ ส่วนปุ่มธรรมดานี้นะครับ ตัวล่างนี้คือปรับความเร็วมีอยู่สี่โหมดสีเขียวเห็นไหมครับแบบนี้ แล้วก็อีกอันนึงคือโหมดสีน้ำเงินอ่าไม่รู้เห็นเป็นสีน้ำเงินหรือเปล่านะอ่าโหมดสีน้ำเงินนี้จะขึ้นทีละอันแบบนี้นะหนึ่งสองสามสี่ทีนี้ไอ้ที่ว่า ห้าสิบ อาร์ พี เอ็ม คือเบาสุดเนี่ยอยู่ไหนนะครับ ผมลองกดไม่มีอันไหนเบาเลย เพราะทีนี้คือโหมด auto ตัวที่เบาสุดจะอยู่ที่ตัวสีเขียวแบบนี้ เนี่ยต่อให้เป็นเบอร์นะเบอร์แรงนะครับเนี่ยเบอร์สาม ก็ยังสามารถเบาได้ เนี่ย เนี่ยเบามาก เนี่ยดูมันหมุนนี่ เท่าที่วัดด้วยนิ้วผมนะสิบระดับ เพราะฉะนั้นหายห่วงเรื่องของการไขน็อตตัวเล็กนะครับ หรือน็อตที่เป็นพวกหัวเป็นปากแฉกอะมันจะดีดง่ายใช่ไหมมันจะโดดง่ายถ้าเกิดความเร็วนะ ตัวนี้คือความเร็วช้าเนี่ยได้แน่นอน เรามาดูการจับดอกนิดนึง นี่ดีดอกแถมนะครับ ใส่เข้าไปเลยได้ไหม ได้ครับ เวลาออกก็ดึงออกธรรมดา แบบนี้ เดี๋ยวผมลองดูดอกยาวตัวนี้ โอ้โห สบายเลย นิ่งมาก ใช้ได้เลยครับ ตัวนี้ แปดสองสอง ยู นะครับ ไปไปลองกัน ตัวนี้นะครับสกรูหนึ่งเซนหนึ่งส่วนสี่นิ้วนะครับ ตัวเล็กอ่ะผมจะใช้ตัวโหมดสีเขียวนะครับ สีเขียวเบอร์หนึ่งนะ คือเบาสุดละหนึ่งสองสาม เนี่ยเบาสุด เบาเบาอีกอ้าวนี่เบามาก เห็นไหม เนี่ยเบาจนแทบจะแบบไม่ขยับเลยนะครับเนี่ย <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยมันคุมนิ้วได้แบบ สุดๆเลยนะครับเจ้าตัวนี้อ่ะอันนี้สกรูสามนิ้วนะครับ ดูซิว่าสามนิ้วที่เบอร์หนึ่งนะจะสามารถคุมรอบคุมอะไรได้ไหมเพราะว่าถ้ายิ่งสกรูยาวเนี่ยนะครับมันความแกว่งความดีดมันจะง่ายเข้าไปอีกนะครับ ยิ่งเป็นหัวแฉกด้วยนะครับไปนะครับหนึ่งสองสาม เห็นไหมคุมนิ้วได้นะครับ เนี่ยกดสุดเลยนะเมื่อกี้ผมกดสุดเลยนะมันกระแทกบ้างไม่กระแทกบ้างเพราะว่าเอ่อมันไม่เจอแรงฝืดพอที่จะกระแทกเออก็ดีเหมือนกันแบบมันจริงๆมันไม่ต้องกระแทกทุกอย่างทุกครั้งก็ได้นะครับอาจจะตั้งแรงฝืดไว้สูงหน่อยนะถึงค่อยกระแทกอะไรอย่างนี้นะครับนะก็ไขได้นะสามนิ้วไม่ไม่หลุดด้วยนะครับ พอกดเป็นไขออกนะจะเป็นความเร็วสูงสุดเสมอนะครับนะเพราะฉะนั้นไขออกต้อง ควบคุมนิ้วดีๆนะไม่งั้นมันก็กระเด็นอ่ะอันนี้นะครับสกรูยิงไม้นะครับยิงหลังคาเนี่ยสี่นิ้วเบอร์สามเลยแล้วกันนะเบอร์สองข้ามไปเถอะนะครับนะครับก็คือไล่ระดับมานะข้ามไปเบอร์สามเลยแล้วกันหนึ่งสองสาม นะความเร็วประมาณนี้เบอร์สาม เห็นไหมไขออกจะเป็นเร็วสุดนะครับ อ่ะทีนี้เบอร์สี่แรงสุดเลยนะดูซิว่าต่างจากเบอร์สามเมื่อกี้ขนาดไหนนะครับหนึ่งสองสาม เห็นไหมคนละเรื่องเลยนะความเร็วรอบบวกกับอัตราการกระแทกที่สูงนะครับลงได้แบบสบายๆเลยที่ test บ่อยๆนะครับก็คือตัวนี้ diameter เก้ามิลที่สีเขียวแรงสุดนะครับไปนะครับหนึ่ง สอง สาม ลงเร็วมากนะเพราะอัตราการกระแทกเขา สี่พัน กว่าครั้งอะไวกว่าตัวที่แรงบิด สองร้อยห้าสิบ นิวตันบวกอีกต่างหากมันมาวัดกันที่อัตราการกระแทกด้วยไม่ใช่แค่แรงบิดอย่างเดียวนะครับอัตราการกระแทกนะความเร็วรอบนะครับรวมหมดนะมันถึงจะเพิ่มความเร็วในการไขนะครับอ่ะทีนี้มาดูที่โหมด เอ ไอ นะครับ เอ ไอ ก็คือเมื่อคุณจะไขอะไรก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าจะเป็นไขลงไม้ลงเหล็กลงไขน็อตไขอะไรก็แล้วแต่นะครับมันจะเริ่มจากความเร็วประมาณนี้ นี่กดสุดนะครับ นะแล้วเมื่อมันเจอวัตถุนะที่มีแรงต้านนะครับมันจะเพิ่มความเร็วให้นะครับมาดูนะครับไขนะครับหนึ่งสองสาม นะทันไหม <laughs> ไม่ทันใช่ไหมเพราะมันเร็วมากนะครับดูอีกทีอันนี้รูเดิมนะรูเดิมหมายความว่าเดี๋ยวมันจะฟรีลงไปอีกนิดนึงนะจะให้ดูว่าพอมันฟรีปุ๊บพอมันไปเจอจุดที่มันจะต้านเนี่ยมันจะเพิ่มความแรงยังไงนะครับนิ้วผมกดตลอดนะครับ ไปนะครับหนึ่งสองสาม เห็นไหมมันฟืดแล้วก็ไปกระแทกข้างล่างปั๊บปั๊บปั๊บเพิ่มความเร็วไปนิ้วยังไม่ต้องกดสุดเลยนะครับแค่กดนิดเดียวเองนะครับ เนี่ยมันเร็วมันเร็วเองนะครับนี่คือ เอ ไอ คือคิดคำนวณให้นะครับไว้ง่ายนะคิดคำนวณให้นี่โหมดเจาะไม้นะครับทำงานคล้ายๆ เอ ไอ เลยก็คือมันจะมาด้วยความเร็วแบบนี้ นะความเร็วช้าๆแบบนี้ แล้วเมื่อเจอแรงต้านมันก็จะเพิ่มความเร็วให้คล้ายๆ เอ ไอ เลยนะครับดูนะครับหนึ่ง สอง สาม เห็นไหมทันไหม อ่าให้ดูนะช่วงฟรีรูเดิมนะครับ เห็นไหม ช่วงที่มันฟรีเมื่อกี้ฟรีดแล้วพอเจอแรงกระแทกก็ปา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 เลยอ่านี่คือโหมดหนึ่งนะโหมดเจาะไม้ ต่อไปนะโหมดเจาะเหล็กบางเหล็กบางในที่นี้เนี่ยนะครับโหมดนี้เนี่ยจะเหมาะที่สุดกับไขพวกเอ่อสกรูปลายสว่านลงไปบนพวกเหล็กกล่องก็คือถ้าเกิดคุณไม่มีโหมดนี้เวลาคุณไขเหล็กกล่องนะครับจะเกิดแบบนี้ก็คือพอไขเป็นจนสุดเนี่ยนะครับ หัวมันจะฟรีเลยไม่สามารถไขออกได้นี่ผมกดไขออกนะ ไขไม่ออกนะครับเพราะมันฟรีไปแล้วเวลาเราไขตัวปลายสว่านเนี่ยมันจะทำเกลียวเล็กๆอยู่บนเหล็กบางนี้แต่ถ้าอะไรก็ตามเราไขจนหัวมันรูดเกลียวตัวนั้นก็จะหายไปนะสกรูตัวนี้ก็จะไขไม่ออกนะเวลาเราจะรื้อถอนหรืออะไรเงี้ยก็จะลำบากละตัวโหมดเหล็กบางก็จะมาช่วยได้นะครับก็คือสีน้ำเงินอันที่สองมันจะหยุดเมื่อเจอแรงต้านดูนะครับ เนี่ยเห็นไหมหยุดละ นี่หยุดเองโดยที่นิ้วเรายังกดสวิตช์อยู่ด้วยทีนี้อ่ะลองดูนะตัวนี้นะครับผมจะถอนออกนะนี่ตัวแรกนะครับถอนไม่ออกนะดูตัวนี้ อุ้ยแรงเกิน เห็นไหมถอนออกเพราะมันหยุดก่อนไงก่อนที่เกลียวมันจะพังนี่คือโหมดที่สองนะครับเจาะเหล็กบางมันจะหยุดให้อัตโนมัติอันนี้นะครับโหมดเหล็กหนาอันที่สามนี้มันจะวิ่งด้วยความเร็วสูงก่อน แบบนี้เมื่อเจอแรงต้านเกิดการกระแทกรอบมันจะลดลงเพื่อกันตัวดอกเนี่ยมันหักอ่ะลองดูนะครับ เห็นไหมคือเนี่ยเหล็กมันไม่ได้หนามากนะครับมันก็เลยไม่ได้กินพื้นที่เยอะนะครับแต่จะเห็นว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเกิดการกระแทกนะมันจะลดรอบปัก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 ลดลงผมใช้โหมดที่สามเนี่ยเห็นภาพมากที่สุดนะผมจะไขกับสกรูตัวนี้นะครับตอนนี้ผมไขลงไปที่รูเดิมซึ่งมันไขไว้ประมาณเท่านี้มั้งผมจะไขด้วยความเร็วนะที่เบอร์สามเนี่ยนะครับมันจะเร็วก่อนถูกไหมแล้วเมื่อเจอแรงต้านมันจะลดรอบนะครับ เห็นไหมที่ลงไปเร็วมากเลยตอนลงนี่เร็วจัดเลยนะครับแต่พอเจอแรงกระแทกปุ๊บมันช้าเลย ไปนะครับ เห็นไหมมันเร็วมากกระแทกเร็วนิดนึงแล้วมันก็ปรับเป็นช้าลง ช้าลงไปอีกยิ่งความแน่นน่ะมันลึกเข้าไปอีกนะครับมันก็จะปรับรอบให้ช้าลงไปอีกนะเพื่อปกป้องดอกสว่านของเราไม่ให้มันหักนะครับเวลาเจอกระแทกแรงๆแบบนี้นะครับเห็นไหมนี่คือน็อตแบบน็อตเก่าเลยนะผมจะลองไขด้วยโหมด tap นะครับคือให้มันค่อยๆออกมานะครับในกรณีอย่างเช่นสมมติน็อตตัวนี้มันแบบสนิมกินหรือว่ามันอยู่มานานกลัวว่าเดี๋ยวไขแล้วมันจะรูดนะครับนี่ผมยังไม่เคยไขเหมือนกันนะผมก็กลัวมันรูดเหมือนกันผมก็เลยจะใช้โหมด tap นะครับเนี่ยก็คือ เบาๆอย่างเงี้ยแตะเบาๆนะครับอย่าไปแตะแรงนะครับแตะเบาๆ ให้มันค่อยๆออกหนึ่งสองสาม เห็นไหมหลุดมาแล้วนะพอหลุดมาเสร็จเราไม่ต้องเปลี่ยนโหมดนะครับก็กดให้มันแรงขึ้นนะก็จะไขยาวออกมาได้นะไม่ใช่ว่า tap อย่างเดียวแล้วถึงเวลาแบบน็อตมันยาวหน่อยจะดึงออกมาต้องเปลี่ยนโหมดไม่ต้องนะครับใช้โหมดเดียวกันอันนี้คือเขาคิดมาแล้วไขเข้าก็เหมือนกันสมมติเราไขเข้าไปเร็วใช่ไหม เรากลัวว่าหัวน็อตมันจะไปรูดนะครับตอนที่เราไขเร็วใช่ไหมครับเราก็เนี่ยค่อยๆ tap เข้าไป เนี่ยพอมันแน่น พอมันแน่นเห็นไหมดอกไม่ไขละตัวนี้มันจะมากระตุกที่มือเราแทนเนี่ยเห็นไหม เห็นไหม เนี่ยมันไม่ไขต่อแล้วนะเพราะเราแตะเบามากไงเนี่ยนี่คือโหมดที่สี่นะครับโหมด tap อ่ะโหมดสุดท้ายครับโหมดกันตกโหมดกันตกจะอยู่ในโหมด auto นะครับสีน้ำเงินนะเราปรับถอยหลังปุ๊บเออโหมดถอยหลังจะมีสองแบบก็คือถอยธรรมดาเลยแบบนี้ นะไม่ไม่ตัดไกลแบบนึงนะเมื่อเรากดสีน้ำเงินนะครับตรงนี้ปุ่มโหมดปุ๊บสีน้ำเงินติดทั้งสี่ดวงจะเป็นโหมดกันตกนะครับ เห็นไหมครับ ด้วยความที่อันนี้ผมมาลองกับตัวลูกบล็อกมันจะเห็นผลได้น้อยกว่านะเพราะว่าอะแดปเตอร์ตัวนี้มันแกว่ง เห็นไหมนะครับเพราะมันต่ออะแดปเตอร์สองทีโหมดการตกตัวนี้จะมาช้านิดนึงถ้าเราใช้อะแดปเตอร์แบบนี้แต่ถ้าเป็นแบบน็อตธรรมดาเนี่ยมันจะไวกว่านี้อ่ะลองดูนะ ผมจะไขเข้าไปก่อนนะ แบบนี้นะไขออกนะครับดูนิ้วนะครับ เนี่ยหยุดแล้วเนี่ยมันจะถอยมาเยอะหน่อยนะครับแต่มันหยุดนะไม่ใช่ไม่หยุดเหตุผลที่มันหยุดช้านะครับเพราะว่าอะแดปเตอร์ผมเนี่ยมันแกว่งผมจะให้ดูโหมดการต่ออีกทีนึงกับไม้จะได้ชัดๆนะครับเพราะว่านี้ต่ออะแดปเตอร์แค่ชั้นเดียว เนี่ย เนี่ยมันหยุดเลย ดูนะครับว่าตัวนี้พอหลุดออกมาจากดอกแล้วมันจะหยุดขนาดไหนนะครับดูนะครับ เนี่ยหยุดละเห็นไหมนิ้วยังคาอยู่เลยนี่เนี่ยคือโหมดการตกมันไวนะมันไม่ใช่มันช้านะไขแน่นๆใช่ไหมคลายแบบแน่นๆออกมาจนแบบฟรีพอฟรีเมื่อไหร่ปุ๊บมันหยุดทันทีเนี่ยยังไม่หลุดออกจากตัวไม้เลยไวนะตัดไวอยู่ไปสรุปกันครับโอเคนะครับก็มาสรุปกันนิดนึงนะสำหรับเจ้าตัว แปดสองสอง ยู ตัวนี้นะครับใช้ได้นะครับเหมือน แปดสองหนึ่ง เลยสั้นลงนะครับเนี่ยเล็กสั้นนะครับกระทัดรัดมากนะครับมีโหมดนะเหมือนตัว แปดสองหนึ่ง ยู เป๊ะแล้วก็ไฟนะครับไฟก็ยังปิดได้ด้วยการกด เอ ไอ นะครับค้างไว้ เนี่ยไฟมันก็จะปิด ทำออกมาได้ดีนะ tap mode เนี่ยเอาไปใช้ประโยชน์ได้จริงนะเวลาเราไขพวกสกรูที่มันเป็นสนิมหรืออะไรก็แล้วแต่นะกลัวมันจะรูดจะอะไรเนี่ยมี เอ ไอ มีอีกสี่โหมดนะแล้วก็มี auto อีกสี่โหมดนะครับเหล็กบางเหล็กอะไรเงี้ยนะครับการตกอีกนะครับเยอะนะรวมๆแล้วประมาณสิบโหมดได้รวมถึงขนาดที่เล็กสั้นมากๆส่วนเรื่องราคานะครับครบเซตที่ผมได้มาเนี่ยนะครับมีแบตหนึ่งก้อนแล้วก็แท่นชาร์จนะครับอยู่ที่ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทบวกลบนิดหน่อยนะแล้วแต่ร้านนะครับใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ที่ใต้คลิปนี้นะครับส่วนทาง YouTube ก็มุมซ้ายล่างเข้าไปหาซื้อได้เลยนะครับถ้าคลิกจากทาง YouTube ก็จะมีโค้ดส่วนลดให้ด้วยมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับสำหรับวันนี้นะครับฟุ่มเฟือย Channel ขอลาไปก่อนนะถ้าชอบกดไลค์นะครับถูกใจฝากกด Subscribe ด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบายครบเครื่องนะมีให้ถึงสิบโหมดเลยนะครับแล้วก็ตัวเล็กมากนะครับ แปดสองสอง ยู ใช้ได้เลยนะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย